สวัสดีครับหมอลำพาไปเพลิน Channel วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องของศิลปินสาวคนนี้นะครับ อุ้ยอรุณีใจเกินร้อย ทางบอยศิริชัยหมอลำใจเกินร้อยเนี่ยแกก็ repost เลยนะครับว่าให้กำลังใจเธอคนนี้ ล่าสุดนะครับก็ได้มีคอมเมนต์ท่านหนึ่งนะ เป็นนักวิพากษ์วิจารณ์นะครับ นักตัดสิน นักคอมเมนต์กิตติมศักดิ์นะเข้ามาคอมเมนต์ในเชิงลบ นะ เป็นความหวังดีในเชิงลบหรือเปล่าอันนี้ไม่รู้นะครับแต่ลองไปคิดตามเองแล้วกันว่า นักวิจารณ์ท่านนี้วิจารณ์ว่าอย่างไรนะครับนักวิจารณ์ท่านนี้วิจารณ์ อุ้ยอรุณีว่า ไม่ผ่านทั้งเสียงและหน้าตาคนร้อง แต่อย่างว่า FC ก็อวยแบบเกินว่าไม่ได้อุ๊บ ยอดวิวจะถึงแสนหรือเปล่าโอ้โหบูลลี่ดูถูกกันสุดฤทธิ์เลยนะครับไม่ผ่านทั้งเสียงและหน้าตาคนร้องขอโทษนะครับคุณ เอามาตรฐานอะไรมาวัดแล้วก็บางครั้งเนี่ยการที่คุณไปตัดสินคนแบบนี้มันเหมือนกับว่าเอาตัวเองเป็นมาตรฐานหรือเปล่านะคิดว่าตัวเองไม่ชอบอยู่คนเดียวหรือเปล่าว่าคนอื่นก็ชอบก็มี คนอื่นเขาชอบก็มีนะครับไม่ใช่ว่าตัวเองคิดว่าไม่ชอบคนเดียวแล้วคนอื่นจะไม่ชอบตามด้วยไม่ถูกต้องนะครับเพราะคนอื่นชอบก็มี นะ อุ้ยอรุณีเนี่ยเสียงอาจจะไม่ถูกใจบางคนแต่อาจจะไปถูกใจคนอื่นก็มี อย่าไปคิดว่า คุณดีที่สุดคุณคือ the best คุณคือนักตัดสินนักวิจารณ์เบอร์หนึ่งคุณต้องวิจารณ์ต้องเป๊ะทุกคนต้องมาฟังคุณ ไม่ใช่ครับ ลองมองกว้างๆยังมีอีกหลายคนที่เขา หลงรักในเสียงของอุ้ยอรุณีนะครับ บอสบอยเนี่ยเขาเห็น ศิลปินในสมาชิกขององค์กรหมอลำเสียงวิหกโดน วิพากษ์วิจารณ์ในทางลบแบบนี้ก็ต้องให้กำลังใจซะหน่อยแกก็เลย repost เลยนะครับว่า take care เด้อน้องอุ้ยกว่าคนจะยอมรับได้ในเส้นทางนี้ยังต้องเจออะไรอีกมากมายสู้ๆนะ โอ้ยคือทำลายกำลังใจกันแท้เนาะสู้เด้ออุ้ยเส้นทางอีกยาวไกลจะได้เห็นอะไรอีกเยอะ ก็พูดเป็น ในเชิงว่า น้องอุ้ยเนี่ยเส้นทาง สายนักร้องเนี่ยยังต้องเจออุปสรรคอีกเยอะอีกมากมายต้องเข้มแข็งต้องรับให้ได้มันจะมีทั้งคนชอบและไม่ชอบก็ต้องรับมือกับมันให้ได้นะครับเป็นธรรมดาก็ต้องให้กำลังใจกันไปนะแฟนคลับเห็นแบบนี้ก็ให้กำลังใจกันเถอะนะครับเพราะว่า กว่าเขาจะเข้าสู่เส้นทางนักร้องเนี่ย มัน ก็เป็นอะไรที่ยากเหมือนกันเนาะเพราะว่า ก้าวแรกครับก้าวแรกกว่าจะก้าวไปสู่จุดสำเร็จมันไม่ใช่เรื่องง่าย ทุกคนต้อง ผ่านด่านดราม่าผ่านด่าน คำประมาทคอมเมนต์นะครับหลายๆคอมเมนต์ทั้งบวกทั้งลบเชิงบวกเชิงลบ เชิงเรียกอะไร เชิงติเชิงก่อนะเชิง ว่าเชิงด่านะครับ <laughs> มีหลายแบบหลายรูปแบบที่ต้องเจอบนโลกใบนี้เราไม่รู้ว่าใครหวังดีหรือคิดดีกับเรานะครับสิ่งเดียวที่เราต้องทำคือพิสูจน์ตัวเองเพื่อ เขาจะได้เห็นในผลงานของเรานะครับ เห็นความตั้งใจแล้วก็การพัฒนาการของเรานะ เป็นอีกหนึ่งกำลังใจครับไอดิวเป็นกำลังใจให้นะเป็นกำลังใจให้เสมอนะครับขอให้ ผ่านพ้นอุปสรรคต่างๆไปให้ได้ นะมีคนรักก็ต้องมีคนเกลียดเป็นเรื่องธรรมดาบางท่านถึงขนาดแบบว่าขอดูหนังหน้าคนคอมเมนต์หน่อยเข้าไปฟังแล้วเสียงดีมากๆเลยแล้วก็สวยด้วยอย่าไปแคร์คอมเมนต์ขยะเลยสู้ๆเห็นไหมครับก็มีคนชอบก็มีคนรักก็มีนะเป็นธรรมดาอุ้ยอย่าไปซีเรียสนะครับอย่าไปคิดมากกับ คอมเมนต์แบบนี้เนาะเพราะว่ามันก็จะมีคนที่เขาคอมเมนต์ถึงเราในทางที่ดีเพราะว่าเสียง ร้องของเราไปโดนใจเขานะไปเข้าถึงใจแล้วทัดใจคนดูก็มีนะครับคนฟัง ถ้าอุ้ยเป็นคนมั่นใจในเสียงร้องของตัวเองนะครับเสียงร้องที่มีเอกลักษณ์ ถ้าไปทัดใจคน อีกกลุ่มหนึ่งคนกลุ่มนี้เขาก็จะชอบนะครับแต่ถ้าไม่ถูกใจกับคนบางประเภทหรือคนบางประเภทคือเขามีอคติอยู่แล้วเขาไม่ชอบอยู่แล้วเขาก็จะหาทางโจมตีจนได้ก็ต้องปล่อยเขาไปนะ เพราะว่าถ้าเกิดเขายังคิดลบเขายังคิดไม่ดีสิ่งเหล่านั้นมันก็จะเผาผลาญใจเขา เขาก็จะไม่มีความสุขกับชีวิตนะครับ เอาเป็นว่าเราให้กำลังใจดีกว่าส่วนตัวเพลงนี้เนี่ยเหมาะกับเสียงน้องอุ้ยนะฟังสบายหูด้วย วันนี้แอดดิวเนี่ยฟังหลายรอบมากเลยนะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้นางเอกอุ้ยคนเก่งนะครับแล้วก็เชื่อว่าอุ้ยเนี่ยเก่งอยู่แล้ว พ่อบอยเขาก็เชื่ออย่างนั้น เขาบอกว่าหนทางเป็นเครื่องพิสูจน์เพชรย่อมคือเพชรฉันใดก็ฉันนั้นนะ เสียงร้องดีนะแอดดิวว่าเสียงร้องอุ้ยเนี่ยเขาดีนะครับเพลงเพราะ ส่วนคนที่คอมเมนต์เนี่ยเสียงไม่รู้ดีเท่าเขาหรือเปล่า <laughs> อันนี้เราก็ไม่อยากจะไป ต่อว่าต่อคืนเนาะเราก็ปล่อยเขาไปตามธรรมชาติดีกว่าเนาะ ปล่อยเขาไปเป็นธาตุอากาศล่องลอยไปไม่ต้องไปสนใจนะครับเพราะว่ากำลังใจถึงน้องอุ้ยเนี่ยเยอะมากๆเลยนะครับเดี๋ยวแอดดิวจะอ่านให้ฟังแต่ละท่านก็เข้ามาให้กำลังใจอุ้ยเนาะ กำลังใจที่ส่งถึงอุ้ยหมอลำ ใจเกินร้อยนะครับก็มีเยอะมากๆเลย ปังปังน้องอุ้ยใจแข็งแรงกำลังใจจ้าส่งกำลังใจได้ฟังแล้วสวยเสียงดีเก่งมีการพัฒนาที่ดีเยี่ยมค่ะเพลงเพราะ MV ดี เพลงเพราะมากๆคนร้องก็เสียงดีรูปร่างดีครบ32ก็โอเคแล้วคนที่เม้น ไม่รู้ว่าครบ32หรือเปล่าน้องก็เก่งเสียงดีนะคนไม่ชอบก็ผ่านไป กำลังใจสู้ๆทุกความสำเร็จย่อมเจออุปสรรคเสมอ กำลังใจจ้าเพลงก็เพราะมิวสิกก็ดีคนร้องก็ดี ไผว่าบ่ม่วนเสียงบ่ดีหูมีปัญหาบ่นะน้องเสียงดีมากๆเลยเป็นกำลังใจให้เราทุกคนส่งกำลังใจให้เสมอน้องอุ้ยจะรอดูความสำเร็จของคนขยันอดทนไปเรื่อยๆ สำนี่หน้าบ่สวยเสียงบ่ดีสิเอาสำใดอีกให้กำลังใจ เสียงดีมากๆเลยไผว่าเสียงไม่ดีคนอะไรปากหมาจริงๆเป็นกำลังใจให้น้องอุ้ยนะคะสู้ๆสู้ๆนะคนบอกเคยให้กำลังใจคนอื่นมีแต่คำ ลบๆบั่นทอนจิตใจคนอื่นมันหลายคัก ร้องเพลงเพราะค่ะเข้าไปฟังแล้วเป็นกำลังใจให้นะคะคนที่คอมเมนต์แบบนั้นคือเขาอิจฉาอุ้ยอย่าไปใส่ใจสู้ๆนะแล้วก็หลายท่านเลยนะครับอีกท่านหนึ่งก็บอกว่าแต่เราว่าน้องอุ้ยร้องเพลงเพราะนะเสียงก็ดีฟังชัด สู้ๆเด้อน้องอุ้ยชีวิตเราไม่ได้เดินด้วยคำพูดของคนที่มาคอมเมนต์ให้เราไม่ดีไม่ต้องไปแคร์แม่เป็นกำลังใจให้เสมออ่ะอดิวชอบคอมเมนต์นี้นะครับเพราะว่าเขาบอกว่า น้องอุ้ยเนี่ย ต้องเดินด้วยตัวเองเส้นทางเรากำหนดเองนะครับชีวิตเราไม่ได้เดินด้วยคำพูดของคนที่มาคอมเมนต์หรือมาตัดสินเราเหมือนกับเราเนี่ยตั้งใจ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10คือการพัฒนาของเราแล้วเรามาถึง5นะครับยัง ถือว่าอยู่ตรงกลางนะ เรามาถึง5แต่มีคนหนึ่งเดินมาแล้วบอกว่า คุณหยุดที่5ไม่ต้องไปต่อเพราะคุณทำมันไม่ได้คุณทำแล้วไม่ประสบความสำเร็จเสียงก็ไม่ดีร้องก็ไม่ดี ถามว่าเราเดินตั้งแต่1 2 3 4 5อุปสรรคเยอะมากมายเราเจออะไรมานักต่อนักนะครับ แล้วอยู่ดีมีคนเดินมาหาเราในเลขที่5แล้วบอกให้เราหยุดขอโทษนะครับอีกครึ่งเดียว จำเป็นต้องฟังไหม ไม่จำเป็นครับเพราะว่าเราสามารถเดินต่อไปที่6 7 8 9 10ได้อย่างสบายใจ ฉะนั้นอย่าไปแคร์นะครับอะไรที่มันเป็นคำติชมนะเราก็สามารถที่จะเอามาปรับปรุงได้นะครับฟังหูไว้หูเนาะแต่อะไรที่มันเป็นขยะ อย่างเช่น ไม่ผ่านทั้งเสียงและหน้าตาคนร้องแต่อย่างว่า FC ก็อวยอวยแบบเกินว่าไม่ได้ ยอดวิวจะถึงแสนหรือเปล่า อันเนี้ย ไม่ได้เป็นการติ แต่เป็นการเหยียดและบูลลี่เขา ไม่ผ่านทั้งเสียงและหน้าตาคนร้องขอโทษนะครับ ถ้าเกิดว่าคุณเอาคำพูดพวกนี้นะ หรือคอมเมนต์ขยะพวกนี้ ไปเตือนลูกหลานของคุณที่กำลังเป็นนักร้องหน่อยนะครับ ดูซิว่ามันจะมงคลหรือเปล่า ลองเป็นลูกหลานพวกคุณบ้าง ถ้าคุณเอาคอมเมนต์ขยะแบบเนี้ยไปคอมเมนต์ลูกหลานคุณบ้าง มันจะเป็นมงคลหรืออัปมงคลกับลูกหลานคุณ ถามหน่อยใจเขาใจเราเนาะชั่งน้ำหนักก่อนว่าคนอื่นนะครับ อันนี้เขาเรียกว่าปากไม่ดี ปากเสียนะ อันนี้คือภาษาชาวบ้านเลยนะ แต่ถ้าเกิดว่าเห็นเป็นคอมเมนต์ ในเชิงหลักฐานนะครับ เราก็สามารถประเมินได้ว่าคนที่คอมเมนต์แบบนี้เขาต้องคิดมาแล้ว พอคิดเสร็จเขาก็เมนต์ นั่นถือว่า ความคิดทัศนคติเขาไม่มีการ พัฒนา ล้าหลังนะครับ ไม่ออกไปเผชิญโลกภายนอกไม่รู้ว่าโลกภายนอกไปถึงไหนแล้ว คนสมัยนี้เขาใช้ความคิดอารมณ์ความคิดกันคิดเป็นในแง่บวกนะครับ ไม่ใช่ว่าจมปลักอยู่ในกะลาใช้ความคิดเป็นลบแล้วตัดสินคนอื่น อย่างนี้ถือว่าไม่ผ่าน เราขอประเมินคุณกลับบ้างนะ อย่าว่ากันนะ พ่อบอยเขาก็เห็นใจเนาะเขาก็ บอกว่า take care เด้อน้องอุ้ยนะครับ ก็เข้าใจพ่อบอยนะเขาเป็นคนดีนะครับเขาเป็นคนที่รักลูกน้องเขา แล้วที่สำคัญเนี่ยเขาเป็นคนที่ เห็นคุณค่าของศิลปินนะครับ เขาเข้าใจในการทำงานของศิลปิน เนาะเพราะก่อนหน้านี้พ่อบอยเขาก็บอกว่าเมื่อ 3 ปีที่แล้ว อุ้ยอรุณีมาสมัครเป็นหางเครื่อง เต้นยังไม่เก่ง ครูจับไปไว้แถวหลังสุด วันหนึ่งผม จับให้มา sound check เพลง คอยทางที่นางร้องให้แอนนะครับ คอยทางที่นางร้องให้แอนอรดี ต่อมาผมได้ให้น้องเต้ยช่วงลำใครจะไปคิดว่าวันนี้จะมีซิงเกิลเป็นของตัวเอง อาจจะไม่สมบูรณ์พอแต่น้องก็ทำดีแล้วนะครับ ที่สำคัญเขาสู้มากๆเลย ก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับคนสู้เนาะบางท่านก็บอกเลยนะครับ ว่าเห็นอุ้ยมาตั้งแต่วันแรกที่ก้าวเข้ามาที่วง ได้ขึ้นเวทีครั้งแรกวันเปิดวง มาถึงวันนี้คือถีบตัวเองมาไกลมากๆเลย แล้วไม่ได้เก่งมากที่สุด แต่น้องก็งัดตัวเองจากคำดูถูกมาได้ไกลมากๆนะครับ เพราะว่าน้องเป็นคนที่มีการพัฒนาตัวเองอยู่เสมอนะครับ อนาคตสดใสแน่นอนนะ น้องก็ร้องเพลงเพราะป่านี้เดี๋ยวก็เก่งนะครับ เพราะมากๆเสียงอุ้ยฟังแล้วน้ำตาซึม อันนี้อดิวก็ ประมวลมาจากแฟนคลับเนาะที่เขาแบบ ให้ความเห็นกันมา ติดตามน้องตั้งแต่เข้ามาเคยได้ยินน้องร้องเพลง คิดว่าน้องคนนี้เสียงดีคิดในใจวันไหนเนาะหัวหน้าจะมองเห็นพอ วันนั้นเห็นหัวหน้าชื่นชมน้องเราก็เป็นคนหนึ่งที่เฝ้ามองอยู่ดีๆก็ดีใจไปด้วยวันนี้สำเร็จไปอีกขั้นมันจะสมบูรณ์ขึ้นเรื่อยๆดีใจกับน้องที่มีซิงเกิลเป็นของตัวเองนะทุกคนก็ให้การต้อนรับน้องดีมากๆเลยนะครับเพชรเม็ดงามเห็นไหมก่อนลำสงสารหัวใจกระมวลครับอ้าย เห็นน้องอุ้ยครั้งแรกก็รู้แล้วว่าเขามีของแต่พอถึงเวลาน้องทำได้ดีเกินคาดจริงๆความสามารถมาเต็ม MV ดีมากๆทุกคนแสดงดีมากๆพระเอกนางเอกสุดยอดเพลงเพราะมากๆอุ้ยเสียงดีสวยบุคลิกดีฟังดูแล้วก็เพราะมากๆเลยดู MV น้ำตาไหลเลยเชียร์ นะ คือบอยศิริชัยก็เป็นคนรักลูกน้องนะก็เป็นคน รักคนในองค์กรนะครับการให้ไม่ว่าจะให้อะไรจะเล็กจะน้อยมันคือความสุขและบุญอันยิ่งใหญ่เนาะคุณบอยคืออีกหนึ่งผู้นำที่มีความมีเมตตานะครับที่ให้ใจให้ความรักดูแลผู้ใต้บังคับบัญชาอย่างดีและที่สำคัญคือคุณให้โอกาสกับลูกน้องในทีมทุกคนตามความสามารถและศักยภาพของแต่ละคนโดยค่อยๆจะสอน กันไปเนาะแล้วก็ให้คำแนะนำกันไปและเรียนรู้นะ ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีมากๆเลยนะครับสำหรับต้นปีเนาะเราได้เห็น ข่าวของ หัวหน้าวงอย่างบอยศิริชัยใจเกินร้อยนะครับที่เขาออกมาปกป้องลูกน้องออกมา เก็ตกับสิ่งที่ลูกน้องโดนกระทำเนาะแล้วลูกน้องเขาก็เหมือนกับว่าพัฒนาตัวเอง อันนี้ก็ขอบอกตรงนี้เลยนะครับว่าไม่ต้องไปซีเรียสเนาะอุ้ยเนาะก็สู้ๆกันไปนะครับพัฒนาฝีมือแล้วก็สร้างสรรค์ผลงานที่ดีให้ ชาวสาธารณชนนะครับได้ยอมรับในสิ่งที่น้องได้กระทำไว้เนาะในทุกๆอย่างที่น้องเลือกทำนะครับขอให้น้องประสบความสำเร็จและขอให้ผลงานของน้องเป็นที่ประจักษ์สู่สายตาคนที่เข้ามารับชมนะครับไม่มีใครเก่งตั้งแต่เกิดนะน้องนะคือน้องตั้งใจวันหนึ่งจะสำเร็จแน่นอนครับแอดดิวเชื่อว่าน้องทำได้แน่นอน หลายท่านก็บอกเลยว่าน้องเสียงดีนะครับน้องอุ้ยเนี่ยต้องพัฒนาขึ้นมากๆเลยทำได้ขนาดนี้ก็ถือว่าดีแล้วนะครับได้ทำในสิ่งที่ตัวเองชอบไม่ต้องไปแข่งขันกับใครแค่แข่งขันกับตัวเองก็พอเป็นกำลังใจให้นะ เสียงดีมากๆเพลงก็ดังต้องดังมากขึ้นกว่านี้ครับวิวก็ต้องขึ้นมากกว่านี้เพลงเพราะเสียงดีเข้าถึงอารมณ์ MV สุดยอดปานมืออาชีพนะครับอันนี้เราไม่ได้อวยเนาะแต่ว่าเราดูจากสิ่งที่เราฟังแล้วก็ดูกระแสที่แฟนคลับ ที่เขาให้กำลังใจเนาะก็มีแต่ ใครก็ไม่รู้นะเอาตรงอวตารนะครับมาถึงก็บอกเลยไม่ผ่านทั้งเสียงและหน้าตาคนร้องอันนี้เขาเรียกว่าบูลลี่นะ ก็คนที่คอมเมนต์ก็ไม่ผ่านเหมือนกันเรื่องของทัศนคตินะครับ โอเคนะวันนี้ก็ขอแค่นี้ก่อนละกันวิจารณ์คนอื่นแล้วขอวิจารณ์กลับบ้างนะครับถ้าวิจารณ์กลับคุณก็ต้องรับให้ได้เนาะเป็นการวิจารณ์ที่บ่สร้างสรรค์เลยนะเจอแบบนี้ นะครับแนะนำให้กำลังใจกันดีกว่าเนาะโอเควันนี้ขอแค่นี้ก่อนละกันนะครับเดี๋ยวเจอกันใน EP ต่อไปครับสวัสดีครับ